สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า THE CRAWLER นั่นเองนะครับ และในเกมนี้นะครับ เราก็จะได้รับบทเป็นเอมิลี่นั่นเองนะครับ น้องผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยที่เหมือนจะมี plan ที่จะไป ตั้งแคมป์กับเพื่อนๆนะครับ และในระหว่างทางนั่นเองเราก็ ตัดสินใจที่จะ แวะเข้าร้านสะดวกซื้อนะครับ เพื่อซื้อของเครื่องใช้อะไรบางอย่างที่เราอาจจะลืมเตรียมไปด้วย แล้วก็ขนมขบเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และในตอนนั้นเองก็ได้เกิดเรื่อง ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูกันในตัวเกมแล้วกันนะครับ ว่าเป็นเหตุการณ์แบบไหน เริ่มเลย ในทางที่จะไปแคมปิ้งนั่นเอง เรามาไกลจากเมืองมาก จนแบบไม่รู้ว่าที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ เราก็ได้ตัดสินใจที่จะหยุด ที่ร้านสะดวกซื้อเพื่อซื้อขนมแล้วก็ ของใช้ เที่ยงคืน15 นาที อันนี้นะครับดูเหมือนจะเป็นรถเรา รถตู้เลยเนี่ยมองไม่เห็นคนด้านในด้วย ทึบมันเลย อุ้ยดูดีเลย เหมาะที่จะแบบ หยุดพักรถหลังจากที่เราขับรถมาไกลนะครับ แล้วก็บอกเรานิดนึงว่า ไม่รู้คนด้านหน้าเนี่ยยืนทำอะไรกันเดี๋ยวเราเข้าไป เสือกนิดนึงนะครับผม อ๋อ นี่เป็น best quality ซึ่งแปลว่า อะไรวะ สุดยอดคุณภาพ แบบคุณภาพดีเยี่ยมอะไรเงี้ย นี่ครับรถเรา รถตู้ที่แบบดูแบบโอสคูลจัด สวัสดีครับ นี่ใครครับเนี่ย เพื่อนเราปะวะ มีผู้หญิงกับผู้ชายนะครับแล้วนี่ กุญแจรถเหรอ ใครไม่ทำกุญแจรถตักไว้ กลางถนนแบบนี้วะคุยกับใครก่อน อันนี้กันครับ โครเหรอ ผมไม่มั่นใจนะครับว่าชื่ออ่านยังไง น่าจะโครบอกว่า น่าดูเหมือนกุญแจรถเลยนะเนี่ย บางที อาจจะเป็นรถ คันไหนสักคันหนึ่งในบริเวณนี้ละมั้ง ก็มีแต่รถเรามั้งยังไม่เห็นรถใครเลย แล้วนี่ ไอติมนะครับถ้าไม่ใช่ว่าเอมิลี่ขับรถโคตรช้าเนี่ย แล้วป่านนี้เราก็ถึงไปแล้วที่แคมป์น่ะ นี่แม่งเป็นความผิดของเอมิลี่เลยอะ เอมิลี่ที่น่าจะหมายถึงเรานะครับ เราน่าจะชื่อเอมิลี่ เราเป็นคนขับ ซึ่งมันบอกว่าเราขับรถโคตรช้า เอ็งจะรีบไปไหนวะไอติม ไอเพื่อนรัก แล้วนี่เหมือนจะมีข่าวแปลกๆด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพูดในสรุปแล้วกันนะครับ ก็คือเป็นข่าวเกี่ยวกับเจอพบศพพบร่างจะบอกว่าศพได้ไหม พบร่างแล้วกัน ร่างหนึ่งในป่านะครับ ซึ่ง คิดว่าอาจจะถูก สัตว์ป่าหรือหมีขาวอะไรสักอย่างที่สามารถ คือเป็นแบบ สัตว์ป่าใหญ่อ่ะเป็นตัวใหญ่ๆอะครับทำร้ายนะครับ แล้วก็เหมือนจะเจอเป็นการวิ่งหนีด้วย ค่อนข้างเป็นลักษณะที่ใหญ่ ซึ่งอาจจะเป็น คิดว่าเป็นหมีนะครับ ตอนนี้ในข่าวคิดว่าเป็นหมี แล้วก็ตอนนี้พวกเขากันเนี่ยกำลังออกไล่ล่านะครับ สำหรับที่เป็นคนดูแลป่ากรมป่าไม้ปะอะไรประมาณนั้นนะครับกำลังไล่ล่ากำลังสืบหาอยู่ว่าคือตัวอะไรกันแน่นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ปลอดภัยอยู่ดี แล้วก็ทิ้งท้ายไปนิดนึงว่าขอให้อยู่ด้วยความปลอดภัยนะครับเฮ้ย มันบ่ายถึงที่ที่เราจะไปหรือเปล่าวะเนี่ยแคมป์ที่เราจะไปอ่ะ ใช่ปะโคกระติมคิดไงวะเพื่อน คุยเลยงยิงยิงสองคนอ่ะ ไม่ชวนเราคุยเลยอ่ะ นี่ประตูทางเข้า มันเข้าไม่ได้วะ ประเด็นคือมึงเปิดหรือเปล่าเนี่ยถามก่อน เงียบเหลือเกิน เฮ้ยนี่มีข่าวกันเฮ้ย มีรถอยู่นั้นด้วยครับรถสีน้ำเงินนั่นนึง ก่อนจะไปดูรถดูข่าวนี้ก่อน เป็นข่าวเดียวกันนะครับ กับอันเมื่อกี้นี้ เฮ้ย ดูดีด้านในมีไร อาจารย์เอ๋ อะไรวะ อันนี้คืออะไรคุณผู้ชม ขนมปังเหรอดูไม่ออก เฮ้ย โอเค ได้ไฟฉายมาได้นี่นะครับ ผมได้ยินเสียงเพลงคุณผู้ชม ผมได้ยินเสียงเพลงครับเรามาแคมปิ้งยังไงคือเราไม่มีไฟฉายหรือว่าเรามาซื้อที่นี่เอาวะ เป็นไปได้ แต่ก็เปิด อะไรวะน่ะ คนหรือผี เฮ้ยเฮ้ย อ๋อไอ้เหี้ยติมไอ้เวนมึงรั่วอะไรมึงเนี่ย ผิวซะด้วย นึกว่าเต้นอาราบิก อันนี้คือเรียกเต้นใช่ไหม เต้นทำมันของมึงเยอะเลยบอกว่าดนตรีนี่แม่งแบบโคตรมันเลยว่ะเอมิลี่ แล้วมันก็ใช้ให้เราไปเอาขนมแล้วก็โค้กมานะครับ แล้วมันบอกว่าเรามันจะรออยู่ตรงนี้ ขอบคุณมากเลยว่ามึงแม่แบบสุภาพบุรุษสัสๆเดี๋ยวจัดการให้เรื่องแค่นี้ อ๋อเปิดได้แล้วนะครับ สวัสดีครับอันนี้ใครโปรหรือเปล่า ที่นี่ดูค่อนข้างดีเลยเนี่ยดีแล้วเหรอเนี่ย อะไรวะเนี่ยกองขยะ มึงช่วยบอกกูทีดิว่าตรงไหนคือดี นี่ขยะอีกหนึ่งที่ ดีตรงไหนวะเนี่ยโคตรไม่ปลอดภัยเลยวะ อ๋อแล้วเปิดอยู่ใช่ไหมไฟฉายเนี่ย ว่าเอ๋ยตาจะบอด อุ้ยขนมนี้แบบโคตรน่ากินอ่ะไหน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  ดูไม่ออกเลยเอาจริง ด้านซ้ายบนนะครับมีให้เราเอาขนมแล้วก็โค้กซึ่งเห็นแล้ว1 ขวด จัดไป เฮ้ยโอ้โหต่อได้2อันนี้มีป้ายระวังพื้นลื่นนะครับด้านในอาจจะทำความสะอาดอยู่ มีป้ายทางออกหลังร้านด้วยอันน่าจะออกทางนี้กันสำหรับพนักงาน หรืออาจจะเกิดไฟไหม้อะไรอย่างนี้ระหว่างพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยก็ต้องมองด้วยนะครับว่าขนมเราอยู่ไหนวะ เฮ้ยปิดประตูก่อนดีกว่าเดี๋ยวแอร์ออก มีแอร์หรือเปล่าเนี่ยไม่ออกไม่น่ามีพัดลมตัวเบลเลอร์บอกมีแอร์ไอเวน เฮ้ย แล้วติมมาไปกินเลยเยอะแยะมา ใช้จังตังไม่ออกเลยเนี่ยติม ขอสุดท้ายแล้วครับ ไม่รู้มันคือขนมหรือว่าอะไร อะไรวะ กดวิ่งไม่ได้เลยนะครับเนี่ย อ้าว ตอนนี้ทำความสะอาดอีกเหรอห้องน้ำนะครับ ชายหญิง อ๋อนี่ไงโอเค หนังสือนั่นดูตรงแคชเชียร์นี่ดูน่าสนใจดีนะบางทีฉันอาจจะ ซื้อมาแล้วก็กลับมาดูสักหน่อย อันนี้เหรอหนังสือใช่ไหมเนี่ย แล้วเราควรจะหยิบเลยหรือว่ายังไงดีจ่ายเงินก่อนแล้วกันนะครับแต่ครบแล้วเอาไปให้ติมก่อนแล้วกัน กดอะไรไม่ได้คุณผู้ชมได้แค่นี้กดไปหาพนักงานแล้วมันก็ ยืนมึนๆงงๆแบบว่าด้วยทรงผมโอป้านี้นะครับ สายกลางแล้วยังหล่อแสดงว่าให้เราหยิบหนังสือก่อน อุ้ยเหี้ย เสียงไรครับพี่โอ้โหพี่แม่งยืนกูรู้สึกปลอดภัยขึ้นมาเลยว่ะ หยิบหนังสือปุ๊บ มีเรื่องปั๊บ เอาแล้วไง เปิดไฟฉากก่อนโอ้โหกูขอหลบหลังพี่แล้วกัน เคลียร์ปะ ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรนะครับนั่นแหละเสียงฝีเท้าเราลองคุยดิ บ้าเอ้ยเครื่องปั่นไฟด้านหลังร้านไปมันจะเสียอีกแล้วเนี่ย ก็ไปซ่อมสิ เราก็รู้เรื่องนี่ ยังนิ่งอยู่อีกไอเวน ดูจากสภาพแล้วนะครับ น่าจะไม่พ้นมือเรา จากลูกค้า สู่พนักงานซ่อมเครื่องปั่นไฟนั่นเอง เฮ้ยนี่เปิดได้คุณผู้ชมนี่คือห้องอะไรวะ ฮะ อะไรอะไก่เหรอ เฮ้ยใครมาแอบแซบแถวนี้อะ พี่มีคนมาแอบแซบในนี้นะครับ ลองมาดูหน่อยดีไหม พี่แกไม่น่าสนใจ โอเคสิ่งที่เราจะต้องทำตอนนี้ก็คือคงจะเป็นการไป มีการไล่ด้วยให้เราไปตอนนี้เลยนะครับ กำลังไปอยู่เนี่ยอุ้ยเฮีย อุ้ยใครวะโคเหรอ ใครกรีด พี่ได้ยินไหม พี่เกา เฮียพูดประโยคเดิมสงสัยจะไม่ได้ยินนะครับเราอาจจะหูแว่วเอง ไม่น่าแว่วอ่ะโคตรดังอ่ะ มาจากฝั่งด้านขวาเราเนี่ยแหละเฮ้ย มีใครเปล่า ไอติมตรงนี้ไปไหนหรอวะ ไหนว่าจะรอกูไง อุ้ยเฮียตกใจหมด เขาหายไปไหนกันหมดแล้ววะ เต็ม โครโคหรือเปล่าเรียกไม่ถูกเฮ้ย ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะครับ อยู่ไหนกันจ๊ะ เฮ้ย อู้ดนตรีบิววิววิววิวเฮียอะไร เฮ้ย จะบอกนะพิซซ่าน่ากินสัตว์ไม่ใช่คนละเรื่อง ไอติม ไม่นะติม นี่เขาตายแล้วเหรอ นี่ต้องไปบอกเรื่องนี้กับโคอ่ะ ไม่นะติม บอกแล้วอย่ากินโค้กเยอะมันกัดกระเพาะ ไม่ได้เลย หรือไม่มันอาจจะนั่งอยู่บนนี้แล้วก็ตกลงมาขาพลิกก็ได้นะ แล้วก็เผลอสลบไปหัวอาจจะฟาด ก็ไม่น่าใช่อีกอะ แล้วเสียงใครกรีดวะคุณผู้ชมไอติมไม่น่าจะกรีดนะ แต่ยังไงเราก็ต้อง หาเครื่องปั่นไฟต่อไป หาโคไปด้วยนะเฮ้ย ได้ยินว่ะ ใครอะ เฮ้ย อ๋อมันไม่ใช่ไฟทางเฉยหรือเปล่า อ๋อน่าจะไฟทางเฉยนะครับคิดไปเอง นี่ไงเครื่องปั่นไฟนะครับอุ้ยเหี้ย หรือว่าคือ มันบูเบอรี่นี่หว่ากรงเล็บขนาดเนี้ย อุ้ยแบบปาดซ้ายปาดขวาเนี่ยนะ กดแค่ อันนี้คือซ่อมเหรอ เฮ้ยไฟกลับมาแล้ววะนู่นอะไรวะนั่นแดงๆคืออะไรคุณผู้ชมมีอะไรแน่ๆตรงนู้นน่ะแดงอุ้ย เหี้ยตกใจหมด ช่วยด้วยใครได้ช่วยที เสียงเหมือนจะมาจากด้านใน ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเปล่า ต้องเป็นเธอแน่ๆติมนอนสบายแล้วเพื่อน ยังนอนอยู่นะยังนอนท่าเดิมอยู่ผมว่าน่าจะตายแล้วว่ะคุณผู้ชมเฮีย ตัวไรอะหนูหรือเปล่าวะ ออกมาตรงนี้ดำๆอาจจะใช่อาจจะเป็นหนู หนูตัวยังใหญ่เลยมึงกินหมาเข้าไปหมดแล้ว เชี่ยหลอนไปหมดแล้ว ที่นี่แม่งแบบโคตรแปลกนะคุณผู้ชม ไม่ไหววะ อ๋อ บ้านทำไมมืดๆเทียบปิดไฟดีกว่า ข่าวนี้มันบอกว่า อยู่ที่แคมปิ้งไม่ใช่หรอทำไมมาเกิดที่นี่วะ เราต้องรีบแล้ว มีบางอย่างที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับเธอได้อะ พี่พนักงานกูไปไหนแล้ววะ เอ้าเฮ้ยพี่ หลบอยู่หลังเคาน์เตอร์ปะเนี่ย เฮ้ยหายไปแล้ววะคุณผู้ชม แต่ว่า ทางที่มีเหลืองๆกั้นนี่คือออกไปแล้วนะครับผมก็ว่าอยู่มันแปลกๆแม่งๆมันไม่มีทางที่จะแบบ ได้ว่าไงอ่ะ คือปิดซ่อมไอ้ปิดซ่อมจะปิดซ่อมก็ไม่เชิงทำความสะอาดอะไรแบบโซนนึงคือแบ่งครึ่งไปเลยนะครับ แต่อยู่ดีตอนนี้ก็หายไป โดยไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ มาทำความสะอาดเสร็จแล้วหรอทั้งที่พนักงานมีคนเดียว เดี๋ยวพี่คนนั้นกลับบ้านไปแล้ววะอาจจะเลิกงานแล้วหรือเปล่า แต่ประเด็นคือไม่ปิดร้านนะ อ๋อ ไหนเวิร์กซอง ในกล่องนี้แปลกๆล็อกด้วยนะครับ เฮ้ยออฟฟิศเหรอเนี่ย เชียโคตรแบบว่าอึมครึมเลยว่ะบรรยากาศ ดูอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย ออฟฟิศอะไรมันมีอะไรอย่างงี้ด้วยวะเนี่ยไม่น่าใช่ห้องออฟฟิศละ อันนี้ขาคน อาจจะเป็นข่าวที่เรา เพิ่งอ่านไปตอนแรกหรือเปล่า อาจจะใช่นะครับ แม่มีเงื่อนงำว่ะ อันนี้เปิดไปแล้วนะครับแล้วเรามาเช็คด้านนี้อันนี้เป็นคาเฟ่ขายกาแฟอะไรอย่างงี้ ตอนแรกมันมีอะไรกั้นตรงเนี้ย แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้มีกั้นแล้วครับ อ๋อเป็นห้องครัวเหรอเนี่ย มีอะไรกินปะ อะไรสักอย่างซึ่งอันนี้เป็นไข่ดูออกจากเดียว ตู้เย็น2ตู้เลยนะครับไม่รู้ว่าแช่อะไร ที่ไม่ดีหรือเปล่า อันนี้ห้องแช่แข็ง ทำไมอยู่ดีไฟมันก็ซูมแปลกๆเฮ้ยได้กุญแจมาคุณผู้ชม ห้องนอนเหรอ บ้าแล้ว ซุปเปอร์มาร์เก็ตมันจะมีห้องนอนได้ไงวะ อุ้ยเสียงใครเดินเปิดประตูเข้ามาวะ ชมได้ยินเสียงครับ มีคนเปิดประตูเข้ามา ความที่ผมโคตรผิวผมก็เลยปิดไฟไปก่อน ต้องค่อยๆพูดนะครับ มีใครปะ แอบส่องก่อน จะเอ๋ตัวเองไม่มีบ้าง เสียงมาจากประตูหน้านะครับเฮ้ย อ๋อโอเคไม่มีอะไร ผมไม่หลอนไปหมดแล้วเนี่ย เสียงมาจากประตูหน้ามีคนเปิดหรือปิด อาจจะเข้าหรือออกอันนี้ก็เดาไม่ถูกกันนะครับ มีเปล่า มีปะ ลูกปิดก่อนเที่ยวความปลอดภัย ล็อกได้นี่ล็อกไปแล้วนะครับเสียดายไม่ใช่บ้านเรา ตรงนี้ก็ด้วยนะครับเอาออกไปแล้วเหมือนกันเฮีย ตัวไรอ่ะ นั่นมันอะไรอ่ะหมาเด็กเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง เอมิลี่กูว่ามึงตาบอดนะว่ะ ตัวเงาดำโคตรใหญ่บอกหมาเด็ก ไอ้หรือผมแปลผิดไม่มั่นใจแล้วอันนี้ เป็นห้อง freezer เหมือนกันนะครับแช่แข็งเหมือนกัน ก็คือมีผักเผือกอะไรพวกนี้แล้วก็เนื้อ เป็นเหมือนสต็อก ของแช่แข็งอะไรเงี้ยเอาไปเติมข้างหน้านะครับ ซึ่งมันออกมาจากทางนี้ก็แสดงว่ามันอาจจะกินเนื้อนี้หรือเปล่า เฮ้ยไม่แน่ อ๋อเอมิลี่ก็เลยคิดว่าเป็น หมาเด็กเหรอไม่น่าใช่แหละ เฮ้ยเราปลดล็อกอะไรสักอย่าง ห้องอะไรวะเนี่ย ไม่มีป้ายบอกด้วย ฮะ เธอไม่ได้อยู่ที่นี่นี่นา กุญแจเก่าเหรอ ซึ่งเป็นกุญแจกล่องพอดีนะครับ มีห้องนอนด้วยเหรอวะ ทำไมถึงแบบ มีห้องนอนในร้านสะดวกซื้อด้วยอันนี้เป็นโน้ตของใครสักคนหนึ่งครับเป็น น่าจะเป็นเจ้าของห้องนี้นั่นแหละเขียนไว้ว่าบ้าเอ้ยบอกฉันไม่ควรหนังสือเล่มนั้นจากผู้ชายคนนั้นมาเลยอ่ะในทุกๆคืนเนี่ยฉันจะฝันร้ายนะครับแล้วก็ ฝันถึงสุนัขที่หน้าตาเหมือนปีศาจเนี่ยคลานเข้ามาหาฉัน ฉันในตัวสั่นไปหมดเลยแล้วก็คิดว่าแบบเอ้ยถ้าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับว่าถ้าสิ่งนั้นน่ะมีจริงๆอะไรเงี้ย เอาแล้วดิ แสดงว่าเป็นตัวดำๆที่เราเห็นสองรอบนี้ใช่ไหมที่มันตัดหน้าเราไปเนี่ย แต่ดูในเงาแรกอ่ะมันดูเล็กๆนะครับแต่ตัวเมื่อกี้มันดูใหญ่คือมันดูใหญ่ กว่าหมาเด็กแน่นอนอ่ะผมคิดว่าไม่ใช่หมาเด็กอ่ะ <laughs> เอาละคุณผู้ชมเฮ้ย ออกไม่ได้ดิเอิมก็ว่าอยู่เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปเปิดอีกกล่องนึงนะครับที่เป็นกล่องของ ที่มันใช้กุญแจเก่าอ่ะ ซึ่งอยู่ทางด้านนู้นนะครับ คืออะไร ได้กุญแจทางออกมาแล้วนะครับ บ้าแหละความกุญแจทางออกความจริงมันไม่ต้องมีกุญแจก็ได้นะจริง อ๋ออาจจะการคนเข้ามาจากด้านหลัง โอเคไปที่ทางออกกันนะครับ ไม่รู้ว่าโครอดหรือเปล่าเนี่ย แต่ที่แน่ๆเต็มไม่รอดนะหนึ่ง ออกไป อุ้ยเหี้ย มีพี่เธอดิหมายถึงใครอะ รีบอันตรายรีบรีบเร็วรีบเข้าไปหลบในก็ เรียกว่าอะไรกระต๊อบเหรอ ตอนนี้เลย โอ้โหเล่นจะจบแล้วมั้งเนี่ยแม่งเพื่อให้กูวิ่งไอ้เบนเข้าไปหลบก่อนนั่นโคหรือเปล่าวะเมื่อกี้แบบอ๋อใช่ปะ โอเคเหตุการณ์นี้ยังยิ้มได้ก็ถือว่า เกิดอะไรขึ้นอ่ะ แล้วไปพระเอกไปตายกันไปน่ะ โคจะทำอะไรอย่างดีคุยมันนิดนึงเร็วมีปืนอยู่ในห้องนะครับห้องไหนวะ อ๋อโอเคอ๋อตอนแรกแรกสุดมาดีกว่า โอ้จะขอยืมลองนิดนึงนะว่าอ๋อโอเค มาดิมาดิเมื่อกี้เราเทสแล้วนะครับว่าปืนไม่ขัดลำกล้องเดี๋ยวลองเทสอีกรอบนึง โอ้โห เมื่อกี้บอกได้เลยว่าตัวอะไรก็ไม่รอดยิงโคตรแม่นอ่ะนี่ไม่กดอะไรเลงวะ ซูมซูมซูมตายเดี๋ยวอุ้ยเหี้ย มาดิซ่า มาดิ ตัวอุ้ยเฮ้ยมันใกล้ไปมันใกล้ไปมันใกล้ไป ตายยังหมดยัง โอ้มีปืนให้ยี่มันอันนี้อะไรวะเนี่ย อุ้ย โอ้ ตัวอะไรอะปากก็แปลกๆ เอาจริงไม่ต้องซูมก็ได้ไม่ช่วยอะไรเลยซูมอะเรียบร้อยดีครับอย่างงี้ ซ้ำด้วย ฉลองด้วย มันจบแล้วฝันร้ายนี่มันจบลงแล้ว ฝันร้ายเหรอ ฝันร้ายกูแถมอีกนัดหนึ่ง ณัฐชัย พัฒนภูมิ คนไทยเหรอเกมนี้สร้างโดยคนไทยเหรอครับหรือว่าอะไร จริงไหมเนี่ยถ้าใช่คือเฟียมากผมก็ไม่ได้ดูข้อมูลอะไรที่แบบละเอียดด้วยนะครับ The CRAWLER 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 ก็จบแล้วสำหรับ The CRAWLER นะครับเราก็ได้รู้ถึง เหตุการณ์ว่ามันมีตัวอะไรหลุดออกมาสรุปแล้วก็คือไม่ใช่ทั้งหมีแล้วก็ไม่ใช่ทั้งสัตว์ประหลาดนะครับเอ้ยใช้สัตว์ประหลาดดิแต่ว่าไม่ใช่สัตว์ป่านะครับ ซึ่งเป็นตัวอะไรก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าใช้การเดินด้วยสองแขนสองขาเดินเหมือนหมาอะไรเงี้ย แต่เราก็จัดการไม่ได้แต่ผมว่ามันไม่น่ามีตัวเดียวหรอกอาจจะมีมากกว่านั้นนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยคือเราเสียติมไปแล้วเรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง ก็ประมาณนี้หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับว่าผมจะไป บุกเพื่อสืบหาเกี่ยวกับความลับของซูเปอร์มาร์เก็ตที่ไหนอีกหรือว่าแบบไปเจอสัตว์ประหลาดอะไรแปลกๆอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีมีชัย โชคชัยวัวครับ